ดิจิทัลใกล้ตัว วันนี้เสนอตอน 5G 5G มันคืออะไรเหรอใหญ่แก้ว
นั่นสิจ้ายาย 5G คืออะไรเหรอ
ก็ 5G ที่นายกบอกในข่าวยังไงล่ะ
ยายแม้นกับยายแก้วคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ยายแม่น่ะสิจ๊ะ ถามว่า 5G คืออะไร หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ้าวอ้าวเดี๋ยวจะให้น้องอายดีอธิบายให้ฟังว่า 5G คืออะไร
แบบนี้นะจ๊ะ ในปัจจุบันเราใช้ 4G กันอยู่ และในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะใช้ 5G กันแล้ว
เอ๊ะ
เอ๋ 4G
4G
5G
5G คืออะไร
คืออะไร
อ่ะ
เอาอย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายเป็นภาพน่าจะเข้าใจกว่านะครับ เปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้นะครับ โอ่งด้านซ้ายมือคือสัญญาณ 4G ส่วนโอ่งด้านขวาคือสัญญาณ 5G และถ้าเปิดน้ำประปาใส่ในโอ่งพร้อมๆกัน ยายแม้นดูนะครับว่าโอ่งใบไหนน้ำจะเต็มก่อนกัน เห็นไหมครับ น้ำในโอ่งสัญญาณ 5G นั้นเต็มไวกว่า โอ้ยเร็วขนาดนี้เชียว ยายหน้ามืดจะเป็นลมเรียกรถพยาบาลให้ยายหน่อย
เอ้าอายดี เรียกรถพยาบาลให้ยายแม้นหน่อย
รับทราบครับผมผู้ใหญ่ดี ไม่ต้องกังวลครับยาย สัญญาณ 5G ยังสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆ ส่งภาพสแกนค่าสมอง รวมถึงภาพหลอดเลือดหัวใจที่มีความละเอียดสูง ได้ภาพที่คมชัด ฉับไว ทันท่วงทีครับ อย่างในรถพยาบาลเนี่ย ยายเป็นอะไร ข้อมูลก็ถึงมือหมอแล้ว หมอที่อยู่โรงพยาบาลก็จะวิเคราะห์และช่วยยายได้ทันท่วงทีครับ
ยายจ๋า เป็นยังไงบ้าง
ผลตรวจไม่น่าห่วงนะครับ ไม่มีอะไร
ขอบคุณครับคุณหมอ เดี๋ยวผมจะเอาหมากเอาพลูไปฝากนะยาย
5G มันดีดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วครับ สัญญาณ 5G เร็วกว่าจุข้อมูลได้มากกว่า เชื่อมต่ออุปกรณ์เครือข่ายได้มากกว่า ดีแบบนี้เราเลยตั้งใจให้ประชาชนได้ใช้กันในเร็ววันครับ